สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วิชาโครงงานคอมพิวเตอร์นะคะ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งครูเป็นผู้สอนนะคะ ชื่อครูอรุณีชัยพิชิตนะคะ วิชาโครงงานคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าพูดถึงโครงงานคอมพิวเตอร์คืออะไรนะคะ ก็คือกิจกรรมการเรียนที่นักเรียนมีอิสระในการเลือกศึกษาปัญหาที่ตนเองสนใจนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องใช้ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ และทักษะพื้นฐานในการพัฒนาโครงงานนะคะ มาแก้ปัญหานะคะ ประเภทของโครงงานคอมพิวเตอร์โดยพื้นฐานแล้วนะคะ สามารถแบ่งได้ห้าประเภทนะคะ คือ หนึ่ง โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษานะคะ สอง โครงงานพัฒนาเครื่องมือนะคะ สาม โครงงานประเภทการทดลองและทฤษฎีนะคะ สี่ โครงงานประเภทการประยุกต์ใช้งาน ห้า โครงงานพัฒนาเกมนะคะเอ่อโดยโครงงานประเภทที่หนึ่งเนี่ยพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษานะคะ โดยทั่วไปก็ที่นักเรียนรู้จักก็เป็น e-learning เป็น ซี ไอ พวกนี้นะคะ คือสื่อเพื่อการศึกษานะคะ โครงงานพัฒนาเครื่องมือเนี่ยพัฒนาเครื่องมือก็ส่วนมากก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะเออเช่นเครื่องมือในการสร้างรูปภาพตกแต่งรูปภาพเออก็คือการเขียนโปรแกรมขึ้นมาสร้างโปรแกรมขึ้นมานั่นเองนะคะ โครงงานประเภทที่สามนะคะเป็นโครงงานประเภทการทดลองหรือทฤษฎีอ่าอันนี้ก็คือเป็นการสร้างทฤษฎีหรือว่านำทฤษฎีที่มีคนคิดค้นหรือว่าสร้างมาไว้แล้วนะคะนักเรียนมาสามารถเทียบมาเปรียบเทียบได้นะตัวนี้ส่วนมากโครงงานประเภทนี้จะเป็นโครงงานที่ประเภทที่อันตรายนะเสี่ยงนะคะเช่นเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดอะไรพวกนี้นะคะต้องใช้ ตัวนี้ทดลองนะคะ แบบที่สี่ก็คือโครงงานประเภทการประยุกต์ใช้งานประยุกต์ใช้งานเช่นอาจจะเป็นโครงงานเกี่ยวกับหุ่นยนต์ก็ได้นะคะสร้างหุ่นยนต์ในการจำลองออกเอ่อตามเคลื่อนไหวตามแบบมนุษย์อะไรพวกนี้นะคะโครงงานประเภทที่ห้าก็คือประเภทประเภทพัฒนาเกมอันนี้นักเรียนรู้จักดีก็คือสร้างเกมต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะโครงงานประเภทที่สามารถแบ่งได้ตามประเภทระดับความคิดของนักเรียนเองหรือระดับการให้คำปรึกษาของครูเป็นเกณฑ์นะคะซึ่งสามารถแบ่งได้สามประเภทนะคะตัวนี้นะคะครูได้ศึกษาจาก หนังสือของอาจารย์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ ซึ่งสามารถแบ่งแยกแบ่งแยกได้สามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือ Guide Project นะคะก็คือเป็นโครงงานที่ครูกำหนดทั้งปัญหาและการออกแบบรวบรวมข้อมูลให้กับนักเรียนนะคะแบบที่สองก็คือ Rush Guide Project อ่ะตัวนี้ก็คือเป็นโครงงานที่ ครูกำหนดปัญหาให้เออโทษค่ะเป็นโครงงานที่นักเรียนเนี่ย กำหนดปัญหาครูกำหนดถูกถูกต้องแล้วค่ะครูกำหนดปัญหาให้แต่ว่านักเรียนเป็นคนออกแบบการรวบรวมข้อมูลด้วยตัวนักเรียนเองนะคะตัวนี้นะคะ และแบบที่สามคือ Unguided Project ตัวนี้ก็คือเป็นโครงงานที่ กำหนดปัญหาตามความสนใจของนักเรียนคือนักเรียนเป็นคนออกแบบเองคิดเองกำหนดปัญหาเองนะคะและก็ออกแบบการเก็บรวบรวมรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ ครูก็ได้เอาผังของที่อาจารย์มหาลัยที่เขาได้ทำออกแบบไว้มาอ้างอิงตรงนี้นะคะ เช่นอันอันแรกเนี่ยแผนผังโครงการกำหนดปัญหา และออกแบบปัญหาให้คือครูครูเป็นคนออกแบบให้สังเกตว่าครูกำหนดปัญหาให้เลยนะคะแล้วก็ออกแบบการรวบรวมข้อมูลให้กำหนดวิธีการทำกิจกรรมให้นะคะแต่ว่านักเรียนเป็นผู้ดำเนินตามกิจกรรมเองตลอดจนถึงทักษะสังเกตและทุกอย่างดำเนินการเองจนถึงสรุปผลนะ แบบที่สองผังแบบที่สองก็คือ ครูและนักเรียนร่วมกันระบุปัญหาสังเกตนะคะและครูและนักเรียนร่วมกันออกแบบรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบนะคะ ทำกิจกรรมนะคะแล้วก็นักเรียนก็ใช้เครื่องมือในการรวบรวมเองจนถึงสรุปนะคะ อันที่สามก็คือนักเรียนระบุปัญหาตามความสนใจอันนี้คือนักเรียนคิดเองทั้งหมดนะคะ ระบุปัญหาเอง นักเรียนออกแบบในการรวบรวมข้อมูลเองทำทำกระบวนการทั้งหมดด้วยตัวเองนะคะ กิจกรรมการเรียนของวิชาโครงงานคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะครูก็เลยได้บูรณาการการเรียนการสอนระหว่างวิชาโครงงานคอมพิวเตอร์กับอาเซียนศึกษานะคะเนื้อหาก็เอาอาเซียนศึกษาขึ้นมานะโดยครูใช้ผัง โครงงานแบบกำหนดปัญหาและออกแบบการรวบรวมข้อมูลให้นะคะตัวนี้ก็คือเป็น guide project นั่นเองนะคะครูกำหนดปัญหาให้ก็คือครูกำหนดว่าทำอย่างไรให้มีความรู้เรื่อง อาเซียนศึกษานั่นเองแล้วก็ครูก็ออกแบบการรวบรวมข้อมูลกำหนดวิธีการทำกิจกรรมให้โดยกำหนดว่าให้นักเรียนสร้างเว็บบล็อกเรื่องโครงเอ่อเรื่องอาเซียนศึกษานะแต่ว่านักเรียนก็ไปทำกิจกรรมของนักเรียนเองนะคะทั้งการกำหนดปฏิบัติกิจกรรมทั้งหมดนะคะตั้งแต่การสังเกตทักษะการวัดทักษะการบันทึกผล ทักษะการแปลผลข้อมูลจนถึงนักเรียนสรุปเองตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วภาระงานในวิชาโครงงานคอมพิวเตอร์เนี่ยนักเรียนทุกคนจะต้องศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ แล้วก็เนื้อหาของอาเซียนศึกษานะคะในเว็บบล็อกหรือว่าศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะตามที่ครูวางลิงก์ให้ก็ได้หรือว่านักเรียนไปค้นหาเองก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ว่านักเรียนต้องมาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยในเว็บบล็อกที่ครูสร้างนะคะเว็บบล็อกเอ่อ คอมพิวเตอร์ครูนี ดอท เวิร์ดเพรส ดอท คอม นี่นะคะ ให้ทำกิจกรรมต่างๆศึกษาเนื้อหาต่างๆให้เข้าใจแล้วทำใบงานแบบทดสอบให้ครบทุกอันนะคะแล้วก็ส่ง ยู อาร์ แอล เว็บบล็อกของนักเรียนเนี่ยของกลุ่มของตัวเองเนี่ยนะคะนักเรียนถึงจะผ่านในรายวิชาตัวนี้นะคะ